โอไฮโอมินาซังอยู่กับมาเนตันอีกแล้วนะคะ ก็อยู่กับเนตันในเกม Minecraft ค่ะ เย่ ก็วันนี้เนตันมาเล่นกับของเพื่อน
บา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 นะฮะ
หรือเปล่า เพื่อนรักหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
โอเค คนแรกเลย ข้างๆเรานี่ใครคะจูดี้ จูดี้สิบนี่คือใครคะ
สวัสดีค่ะ
ถุย
อ่ะแนะนำตัวเลยลูกแนะนำตัวเลย
ไม่แนะนำที่เหลือ
อ่ะที่เหลือคนต่อไปคนนี้มี channel ใคร อ่ะ
สวัสดี
โอ้
คนนี้เลย
ค่ะ ชื่อเอมค่ะ
โอเคค่ะอีกคนนึงนะลูก
ถุย
อีกคนนึงไปไหน กลับมาก่อน แนะนำตัวครับ
ระวังยอทุกท่านด้วยนะคะ
ไม่
ก็อยู่กับมามอนอีกแล้วนะคะ
ไม่
ในเกม Minecraft นะคะ แล้ววันนี้ก็มีแขกรับเชิญบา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 จบนะคะ
อ้าวเฮ้ย มามอนไม่โมเกโมเกแล้วเหรอ
ได้ค่ะ
มามอนไม่โมเกโมเกแล้วเหรอ
บอกเลยว่าอัดแบบนี้จ้างให้ก็ไม่ดังเฟย
โมเกโมเก
เพื่อความยุติธรรมนะคะ เนตจะทำการเผาของนะคะ ตั้งแต่ในการลืม
เออ <laughs> ดอกไม้นี่ไม่ต้องเผาได้ใช่ไหม
เผาของ
เผา เผาให้หมด
เอาของไปใส่ลาวา
เราจะเริ่มใหม่ เนื่องจากที่เราแอบเล่นมากันแป๊บนึงเพื่อทำการทดลองเซิร์ฟเวอร์ที่เนตันเปิดนะคะ ก็ลืมเก็บของไว้ที่นู่นนะคะ โอเคค่ะมาเริ่มแรกตัดไม้เลยลูกตัดไม้
ตัดไม้
ดอกไม้ไปนะ
ไม้อยู่ไหน
ไม้ให้มันเสีย
ไม้อยู่ไหน
ไม้อยู่ไหน นู่นนู่นนู่น
นี่นี่เลยริมชายแดน
มาอยู่ชายทะเล
วันนี้เปิดเซิร์ฟเล่นกับของเพื่อนนะคะ
ทำ
ของเพื่อน
คาดว่ามี คาดว่าคงจะมีไม่เกินห้าคนนะมั้ง ไม่แน่ใจนะแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้
แล้วใครมาตัดไม้กับเขาเนี่ย
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้า
ตัดลง
อ้าว
มีปาติก้า
โถโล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 เลยนะบีมนะ
โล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 อย่าลืมเปิดเพลงนะเธอติดลิขสิทธิ์นะ
ถุย
เฮ้ยทำไมมันมืดแล้วอ่ะ แย่
ช่างมันช่างมัน
แป๊บ เขาทำโต๊ะคาแล้วนะ
ครับ
โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอเค
ค่ะ
เฮ้ยทำบ้าน
แล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยมืดแล้ว
สร้างบ้านในเหมือง สร้างมัง
เออในเหมืองก็ได้
ทุบแม่ง
เฮ้ยแต่ละดีเหรอ
ดี
ไม่
อยู่ในเหมืองนั่นแหละ
ตรงนี้ก็ได้มั้ง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ไม่มีแก่เลยอ่ะบีม
สวยงาม ไปไปหาก็ได้
โถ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 
แล้วแล้วแล้วทำการอุดถ้ำ
มืดแล้วมืดแล้ว
ทำด้วยกันอะไรอุดถ้ำด้วยอะไรดี
อุ่นแล้วนะแจ๊ะ
ทุกคนนี่การที่ที่ทำได้นะทุกคนแล้วก็มาทำการอุดถ้ำ
อุ่นแล้วนะไกด์เข้ามาสิจ๊ะ
ทำประตู
ขุดหินแบบ เฮ้ยใครเก็บใครมีไหมใครมีไม้อะไรแบบที่แบบยังที่แบบยังไม่ได้แปรรูปบ้าง
นี่นี่นี่ ข้างหลังข้างหลัง
เออเอามาเอามาจะได้ทำการเผา
มาอยู่ที่มามอน
ไกด์เข้ามาเข้ามา
มามอน
มามอนเอาไม้ของเราให้มายาเนะหน่อยดี
ฮะ
เอาไม้ที่เรา
ค่ะ
เอาไปเออเราโยนผิดคน
อ้วกแป๊บ <laughs> ฮ่า เอ้ย
เอาให้มามอนแล้วไอเอาให้เอาให้มายาเนตัน
ใจเย็น
นี่
เร็ว
แล้วใครจะเปิดประตูทำไมเขาจะดูโอ้ย
ไอ้อะไร พูดไม่ถูกแหละเออ
มองทุกคนด้วยสายตาว่างเปล่า โอเคเราจะทำเตาเผานะ
โถโถโถ
การเผา
ก็ทำสิครับ
เผาเผาเผา
ไม้
อย่าบังฉันสิแล้วไม่เอาเรามาปิดตรงนี้เหรอ เอ้ยถอยไป จ้ะ
โอ้เกือบทำฟาร์มแล้วอะ จะทำฟาร์มทำไมวะ
อาจจะ ยังไม่ต้องทำฟาร์ม
บีมอุด
อุดถ้าที่อุดได้ก่อนลูก
เราไม้เราไปไหนไอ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 มามอนเอามา ไม้เราอ่ะ
เอ้ยใจเย็นเราใช้ร่วมกัน
ไม่เย็นแล้วขอหน่อยนะพี่
เปลี่ยน channel ใน Facebook เปลี่ยนยังไงอะ
โอ้โหพูดกันหลังไมค์เถอะ
นั่นนี่หลังมาได้ไหมลูก
ได้ครับ
เออเดี๋ยวเราโหลดไอโปรแกรมอะไรนะถ่ายคลิปอะโปรแกรมอะไรนะ
แคมตาเซียแคมตาเซียเอาให้ไฟดับ
ตาเซีย
บีมเปิดแสงสว่างให้สุดเลยก็ได้
ว่าไงก็ว่าไง
แป๊บนึงนะ
ทำตาเซียสตูดิโอใช่
ใช่
ความสว่างสูงสุดใช่ไหม
อ่าฮะ
เอาสว่างสูงสุด
คันตาเหรอแสบตาอะไรอย่างงี้
ความสว่างสูงสุดมันบอกวันไหนอะกี้เขาไม่รู้อะ
ไม่ใช่
อันไหนอะมอน มามอนอันไหนอะ คือเรามองไมครับมากไม่ได้เล่นนาน
เอ้ยเราสั่นกลับให้กล้องไม่ได้อะ
บีมถามอะไรนะ
เปิดครับอัดอยู่นะครับอย่าพูดถึงบุคคลอื่นที่ไม่มีความสำคัญในตอนนี้
ก็
ค่ะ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 
ไอเนี้ยปรับความสว่างปรับยังไงเนี่ย
อ่า option video setting
Option Video Setting
แล้วเห็น brightness ไหมปรับให้สุดเลย
อะ
brightness อะ แล้วทำไมทุกคนยืนนิ่ง
อ๋อ
แป๊บนึงเรากำลังดาวน์โหลดอยู่แก
มัน
อ่าสว่างวิ่ง
หลังไมค์เธอน้อง
เลย นี่เขาปักไฟนะ
เขาว่าอย่าอัดเลยทำแบบเนี้ย
อืมตัดกันสองคนก็ได้นะเขายอม
อืมโอเค อ่าจะดีเหรอ
ไม่เป็นไร
คือเขาอ่านอยู่
ก็อันนี้ถือว่า
อ่าให้ใครเคยขุดเหมืองค่ะขุดเหมือง
ไม่ต้องลงแล้วกัน
อามอนนะขุดเหมืองนะคะ
ต้องเผาถ่านไม้ให้หน่อยดิ
ขุดเหมืองแล้วก็ช่วยขับ
อันนี้ถือว่าไม่ต้องลงแล้วกันก็อัดเล่นๆไป
อ่านเล่นเล่น
อันนี้เป็นคลิปแรกของ
ถ้าจะอัดจริงๆควรจะเตรียมตัวดีกว่านี้นะขอบอก
ของแค่คลิปแรกที่ นั่นสิอันนี้มันปุบปับไปอ่ะ
เดี๋ยวเฟอร์นะช่วยจัดการเรื่องไอ้ Facebook ด้วยพูดเรื่องเบากว่านี้ได้ไหม
อันนี้เป็นคลิปแรกของ channel นะคะ ไม่ใช่คลิปแรกสิอันนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้ของ channel แล้วเป็นคลิปแต่เป็นคลิปแรกที่อัดเสียงนะคะ
ก็ช่างมันเถอะ
แรกเป็นคลิปที่ปิดเพนมัสคอตนะคะไปดูได้อีก
อยากบอกเปิดเฟิร์น
บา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 นะจ๊ะ
ว่า
แป๊บนึงอ่ามันทำไมมันหลุดล่ะคะเนี่ย
ทุกคนอยู่ไหนกัน
อ่าฮะ
ทุกคนฉันเมาทุกคนมากเลยอ่ะ
เขาอยู่ในเหมืองครับ
เห็นแล้วเดี๋ยวนะตอนนี้กี่ตอนนี้สว่างหรือยังโอ๊ย
ตอนตอนนี้เน็ตไกด์นี่แบบโหกาวอยู่คนเดียว
ไม่ต้องลงนะคลิปนี้บอกไว้ก่อน
ว้าวมืดเปิดไฟห้องไว้
อ้าว
เช้ายังอ่ะ
แม่ง อะไรวะ
ยังมืดเลยอ่ะ
อ่า
เขา
ฮะ
คลิปนี้ห้ามลงนะ
ทำอะไรเขาลืมเขาทำดาบ
ออกไปไฟดีไหม
เออเป็นไฟก็ได้นะเก็บอี
อาหารเขาจะหมดแล้วอ่ะ
เอ็กซ์ พี เป็นไฟแบบ มันจะดูเดี่ยวนะคะทุกคนมารู้ด้วยก็ได้นะไม่เรียกว่า
อ่ะเกรงใจเก็บชีวิตเอาไว้ก่อนดีกว่า
เอาเป็น backup หน่อย ทุกคนทำร้ายเรามาก
จำโทษโทษโทษ
อืมจะบอกว่า
โอ้ยทุกคนอย่าทำร้ายเราได้ไหม
อันนี้อย่าลงนะ
อย่าทำร้ายเราได้ไหม
หลังไม่เถอะ
skeleton จ๋าตบไหมตบ
ไอ้บ้าหลังไม้บ้าอะไรเขาบอกว่าอย่าลง
อ่าเงียบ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 
โอเค เราฆ่า skeleton ไปแล้วสามตัว
คาดว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน หรือตีหนึ่งบาบา
ดูทีนี้ไม่
มาเรียบ
บาบา
สว่างแล้ว
ไอ้ไกด์เคลียร์ทีฟยา
เขากำลังหา monster อยู่โอ้มาเยอะดีนะ
ไอ้ไกด์
นี่ไงใครบอกไม่มีแกะใครใครบอกไม่มีแกะ
เมื่อ เมื่อไหร่ไกด์มันจะ survivor กับเขาเป็นตั้งทีเนี่ยอยู่ดีๆก็ game mode เป็นไรไหมลูกฮัลโหล how are you okay ไกด์
ไกอย่า game mode สิไกเขาอ่านอยู่ เดี๋ยวแม่ปิด โอพีเลยดิ
บอกว่าอย่าลงแล้วเขาบอกให้เรียกเขาว่าอะไร
หา
โอเคค่ะอย่าเพิ่งทะเลาะกันเพื่อความสมัครสมานสามัคคีในชีวิต
ซึ่งเขาขี้เกียจอ่านใหม่แล้วขอร้อง
อย่าเพิ่งกัดกันอย่าเพิ่งกัดกัน
เออ
ขอร้องเหมือนกันว่าอย่าลงวิดีโอนี้
ดีหวัดดีดิ ทำเฮีย
ถ้ำเราที่สว่างไสวมากอะ
ใครลงวิดีโอนี้นะ
เออ อีกมาให้
ไปตาม
คือเขาลงไงเพราะเขาเพราะเขาเออนี่เขาจะลงคลิปไงเพราะว่าเขาถ่ายรอบที่แล้วเขาถ่ายกับคลิปแต่มันเฟลเขาจะถ่ายกับทุกคนวันเนี้ย
ก่อกวนในช anel ให้ดูเลย
เออ
ไม่อัดใหม่ได้ไหม
ไม่ได้มันอัดตั้งนานแล้วเขาขี้เกียจมานั่งเออจุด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 บา
พอตอนนี้อัดไป แปดนาทีแล้วนะ
อ่าเขาอัดไปเก้านาทีแล้วอะ
โอเคงั้นเราขอออกจากการอัดนะคะตอนนี้
ครับ
เดินอัดกันไปเลย
ฮะ
โทษทีโทษที ก็ อย่างที่เห็นนะคะว่าการครั้งแรกของเราก็มีปัญหามากมายไก่กอง นะคะ
เขามีคนเรื่องมากอีกแล้ว
ซึ่งต่อไปเราอาจจะไม่ได้เอออ่าเฮ้ยอย่าออกอย่านี้ลูก
บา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  น้องจูดี้ค่ะคุณเมือง เอออย่านิ่งสิครับอย่านิ่งสิครับ
แล้วมาขุดอะไรกันพร้อมกัน
ฮัลโหลคุณจูดี้
นี่ ทำไมรู้สึกเหมือนเราอยู่สองคนเองอะกิ๊ฟ
อืม เพราะว่าอัดสองคนนะเขาไม่ค่อยวุ่นวาย เดี๋ยววัน คนไร้ตัวตนอยู่หนึ่งคน
มันไปแล้วมันไปแล้วเชิญแป๊บ
มันอะไรเหรอ มันเลยเหรอ
คุณนิชาพาไปแล้วนะคะเราต้องเชิญเธอกลับขึ้นมา เธอจะไปทำไม
อะไร
เธอจะงอนเราทำไม
ฮะเมื่อกี้เห็นอะไรมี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 
ไม่กินแล้ว
เฟิร์นไหวไหมลูก
เออเห็นอะไรแบบแบบ อ่าน้องไกด์มาเบล
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
น้องไก่อย่างงอนน้องไก่
สวัสดีค่ะหนูชื่อเอมนะคะ
อ่ะเอ้ยตาย เอาคือเขาฆ่าเฟิร์นเหรอวะ
ค่ะสวัสดีค่ะเอม
เอมมี่เอมจี้
เอมมี่
เอมจี้จ๋าอย่าทำแบบนี้กับเราเธออย่าเมินเราไปอย่างนี้เราเสียใจเขาเจอถ่าน
ใจเย็นใจเย็น
แล้วใครมันตีเราอ่ะคะ
เขาเขาตีเอง
เขาเอง อ้าว
สองคนอ่ะ
หรอคะจะได้ทุบเรียงตัวค่ะ
จริงเหรอ ทำไม เฮ้ยเขาไม่ได้ตั้งใจเขาขุดอยู่ไงแล้วเฟิร์นอยู่ข้างล่างข้างเขาเขาก็เลยว่ามันควรจะกระเด็นไป
เอ้ยเขาเพิ่งรู้ว่าทำไมหนึ่งจุดแปดมันจะถ้าฆ่าไก่มันจะสุ่มดอกไข่ด้วย
ไม่รู้
แต่มามอนจงใจใช่ไหมคะ
ไม่ได้จงใจค่ะ
ถ่านเยอะเลยอ่ะเราจะรวยถ่าน
ทำไมล่ะ รู้สึกจะพูดเพอเกินไปแล้ว ไม่ต้องไม่ต้อง
เอ้ยไก่นี่เราขอ
ถ่านเยอะมากอ่ะ
ไก่นี่เราขอ
แย่งไก่
หยิบไม่ทัน
เอามาผสมพันธุ์กันเลยเถอะ
ก็ตอนนี้นะคะเราจะเล่นกันอยู่
ตอนนี้
นี่ปลาไข่ไก่นะ
ตอนนี้เราเล่นกันอยู่เล่นกันอยู่สี่คนนะคะโดยมีเนต้าเป็นหัวเซิร์ฟ
อ้าว ไข่ไปแล้ว
ใช่ไหมเนี่ยเขาเป็นหัวเซิร์ฟใช่ไหม
ได้ข่าวว่าแนะนำไปรอบหนึ่งแล้วนะ
ไม่เป็นไรเผื่อคนแบบงงไงเมื่อเกิดเรื่องอะไรขึ้นเมื่อกี้ก็
เหมือนจีเช้าแล้วนะจ๊ะ
เกิดเหตุผิดพลาด เหตุผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะก็
โอ้ผิดพลาดทางเทคนิคด้วย
ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะจงทำแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นไป
ตรงนั้นมีไผ่อะเขาไปเอาไผ่ดีกว่า
นะคะก็
ป่าดงมอนเตอร์ไปเอาไผ่
ตอนนี้ก็ต่อไปอาจจะมีน้องของเนตันมาเล่นด้วยอีกคนนึงนะคะแต่น้องเนตันไม่ได้อัดก็ขี้เกียจนะคะขี้เกียจอัด
ความพยายามอย่างสูง มีการแนะนำว่าขี้เกียจจะด้วยตอนนี้
บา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 จะเช้าแล้วเย่ ตอนนี้เขามาผจญภัยไกลเลยเนี่ย
โดยเราจะอัดไปเราจะทำการอัดไปเรื่อยๆจนกว่า
ไกลมากเลยอยู่ใต้น้ำ
อย่าลืมเซต x กับ y นะ เผื่อลืมบ้านตัวเอง
จนกว่าเราจะไอ้นี่นะคะจนกว่าเราจะไปบุก Ender Dragon ได้นะคะ
ไอ้นี่ โอ Ender Dragon เลยเหรอ
มีความฝันที่ยิ่งใหญ่กับการบุก Ender Dragon
โอ้โห
มีความฝัน
เขาต้องทำฟาร์มอัตโนมัติให้ใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้หน้าเรา พี่เกลหนึ่งตัวแล้วพี่เกลเดินมาหาเราแล้ว
ถ้าเราจะเล่นมาเรื่อยๆจะใหญ่โตโหฬารแล้วเราก็จะเบื่อแล้วพอเราเบื่อเราก็ทำการ
ตอนนี้ อุ๊ย
รีเซิร์ฟนะคะ
ดีเซิร์ฟ
ดียังไงดีดียังไงมาในในในการยังไม่รู้เรื่องมันต่อก็ มอมอไปนะคะ
แล้วก็พิมพ์ไปว่าซีซั่นสองนะฮะ
ไปบุก ใช่เดี๋ยวจะมีซีซั่นสองต่อไปนะคะก็
เย่เย่เย่
ติดตามกันด้วยนะคะทุกคนเย้ติดตามเราด้วยนะ
ซีซั่นสองอาจจะมีแบบว่าบางคนหายไปก็เป็นได้
อาจจะอะ
เอออย่าหาอย่าพูดอย่าอย่าพูดเป็นลาหนีแก๊สสามชาติเราต้องอยู่ต่อไป
สี่ไม่ใช่เหรอ
สี่ชาติแล้วมั้งครับ ตอนนี้
เฟิร์นอัดไหมเฟิร์นอัด
เช้าแล้วนะ
เฟิร์นอัดเฟิร์นก็อัดเป็นตัวเอ็มด้วยนะเฟิร์น
เปิงเขาพยายาม
เอ็มเอ็มเอ็มอยู่ใคร
จะได้ไป gank จะได้ไป gank เอ็มสี่ชา
อ๋อ
มามอน
ที่มีเอ็มสามชาติแล้วก็
ดาวน์โหลดอยู่อ่ะ
แต่ก็มีเอ็มสี่ชา
ทำไมมันบอกว่า fail อ่ะ
อะไร fail เหรอ
ฮะ
เราโหลด fail อ่ะ
หลังไมค์เถอะ
อย่าพูดนอกเรื่องครับ
นอกเรื่อง
โอ
มัน้ มันนอกเรื่องเหรอ
ตรงนี้นะคะเหตุการณ์อันพิศวงนะคะตอนนี้หิมะจะตกตอนนี้นักฝนจะตกนะคะพิศวงมาก
นอกเรื่องเราเล่นไมน์คราฟอยู่
ก็จะทำอะไรคะวันนี้วันแรกก็ลอง
อืม
ถึงบอกไงถ้าจ่าได้เตรียมตัวมาดี
อัดคลิปดู
วันแรกก็ต้องสร้างบ้านสิคะ
กว่านี้
เออสั่งมาเขาขี้เกียจอะแต่อะไรจ้าเขาขี้เกียจ
กรรมเขาสร้างให้ก็ได้
หนูมามอนจะบอกเป็นผู้หญิงพูดค่ะ
อะไรนี้คะนี่จะเป็นบ้านของเรานะคะเราจะทำการสร้างก่อน
เราช่ำชองในการสร้างบ้าน
ค่ะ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 
ค่ะเราจะทำการสร้างบ้านต่อไปวันหน้านะคะมีการขยายบ้าน
ไม่ใช่ เจ้าสาวเปียกฝนเดินเข้ามาแล้ว
ฮะ What the fuck แล้วใคร ขุดถ่านอ่ะ
What the
เขาเอง
เอ้ยพูดสุภาพสุภาพหน่อย
ไม่เหรอ
สุภาพทำไม เราเราไม่ได้เคร่งครัดขนาดนั้น
ตอนนี้เราจะต้องทำการชำแหละไก่ไก่จ๋ามาหาแม่มาลูกไก่มาหาแม่มาลูกไม่ถึงไก่เหลือเกิน
อ้าว หยิบไม่ทันตอนนี้
เออวันนี้มีใครเล่นเทลอยู่ไหมอะ
หืม
เปลี่ยนเรื่องอีกแล้วตอนนี้
ฮัลโหล
อืม
มีใครเล่นเทลอยู่ไหมตอนเนี้ย
ฮัลโหล
ได้ยินเสียง
เปล่า
มีใครเล่นเทลอยู่ไหม
คลิกเมาส์เราไหม
เปล่า
น่าจะมี
เขาไม่ได้เข้าเทลเลยอะพรุ่งนี้แม่งต้องเหอะอืดแน่เลย
พักนู้นพักนู้นนั่นเร็ว
เออบีมตัดคลิปก่อนไหมสิบสี่นาทีแล้วอ่ะ
ฮะ
สิบสี่นาทีแล้ว
โอ้ยตัดไปเลย
เอ้ยคันตาเชียนี่มันของ
ตัด
แต่เขาจะ
โทรศัพท์ไม่ใช่เหรอคะ
หา
ปะ
ไม่
เขาจะอัดไปเรื่อยๆอ่ะจนประมาณสามสิบนาทีแล้วเขาค่อยตัด
สามสิบเลยเหรอ
แล้วก็แล้วก็ยี่สิบนาทีอ่ะ แต่คงจะยี่สิบนาที
ดาวน์โหลดขอลิงก์โหลดหน่อยดิ คลิกไม่ถูกอ่ะ
บีมบีมถ้าอ่านรวดเดียวแล้วก็ตัดเลยได้ไหมอ่ะ
แล้วก็ได้ส่งลิงก์ให้น้องเฟิร์น
ตัดได้ปะ
ได้ได้ได้แต่เขาขี้เกียจเขาก็อัดเป็นทีละครั้งเลย เขาขี้เกียจ
หา มี สองบีอ่ะเอ้ยยังลบไม่มียังลบไม่มี
ไม่ต้อง มาหนูไม่ให้คุณ
เมื่อกี้เนี้ยตอนได้ยินเสียงซอมบี้นะคะเชื่อว่ามันจะต้องอยู่ใกล้แถวนี้ แล้วทำการ
เนื้อไก่ไฉในกว่าเดิม
โอเค เมื่อกี้ตัดคลิปไปแป๊บหนึ่งอัดต่อแล้ว ย้ำนะแป๊บเดียว
อ่า
ตอนนี้จะมาแนะนำตัวกันใหม่อะตอนนี้
ทำอะไรกันดีอ่ะ เราเริ่มเบื่อ ทำอะไรกันดี
อืมสร้างบ้านกันไหม ตัดไม้ก่อน
แนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัว
เอ้ยอยู่บ้านในหลุมไปก่อนนะ
เออทำไมเขาไม่ทำขวานมาวะ
ขอเวลาสักครู่ ค่ะไปสิบสี่นาทีแล้วนะคะ
เอ่อ
คอแห้งอ่ะ คอแห้งแย่จัง
อืมหยุดคลิปไปเอาน้ำก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเขาตัดก่อน
ทำไมเขามีขวานสองอันใครเอาใครเอามาให้เขามาอันหนึ่ง
อืมอ่าสร้างบ้านเขาเอาไม้ไปสร้างบ้านนะ
ตอนนี้ อันนี้อาจไปสิบสี่นาทีกว่าๆ
อ้าวแยกย้ายสร้างบ้านแล้วเหรอ
ไม่สร้างบ้านรวมสิคะ
โอ้โอ้
จะแยกย้ายเลยเหรอ
ก็บ้านใต้ดินไงบ้านรวม
เรายังไม่รู้เราเรายังไม่มีไม้พอกันเลยนะ
อ๋อเออเดี๋ยวเราไปช่วย
บ้านใต้ดินกับบ้านรวมง่ายดี
อืมอืม
เดี๋ยวค่อยมาทำเป็นเมืองที่หลัง
แล้วก็ไปสร้างบ้านแยกกันตามอัธยาศัยอุ้ยเมื่อกี้ไอ้กระตุก
บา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  อีอี
โอ้ อย่างที่บอกนะคะอาจครั้งแรกมีข้อผิดพลาดประการใดขอขออภัยนะที่นี้ด้วยนะคะติชมได้ตามสบายไม่
อาจจะมีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
ผู้ชมคนนี้มากกว่าสิบแปด
คำเตือน
ปี
สิบแปดปีเลยเหรอ
ถ้าต่ำกว่านี้ควรให้ผู้ปกครอง
เรายังไม่ถึงสิบแปดเลยนะเธอ
โอเคเปลี่ยนเป็นเก้าปีก็ได้
จะเป็นโลลีไปแล้วอ่ะ
แล้ว
อุ้ยเจอเฟิร์นแหละ
ตั้งโรลิแก๊งโร
เจอเฟิร์นเพียบเลยอ่ะ
เออ เขาจะตั้งเขาจะตั้งแต่ไม่ใช่แก๊งสีจะไม่ใช่แก๊งสี
<laughs> สีชา
จะไม่ใช่แก๊งเอ็มสีชาแล้วจะกลายเป็นแก๊งเอ็มโรลิบาจริง
เอ็ม เอ็มโลลีบ้าจริง
คนในกลุ่มนี้โรลิหมดเลยนะคะไม่มีใครอายุเกินยี่สิบนะคะบอกเลย
ครับ
ทุกคนอยู่ในวัยเดียวกันหมด เอาไปแล้วซื้อบอกทำไม
ย้ำนะวัยวัยเดียวกันหมดย้ำนะ
ใช่ค่ะไม่ต้องมานั่งเดาอยู่นะคะใบให้
อีอี
ยังไม่ถึงม หกเลยอะบอกเลย
อนาถจริง
ใบให้ อันนี้ก็เสร็จแล้ว
ไป
ไม่นั่งแล้วนะคะ
ไปถึง
ใครก็ได้ขอลิงก์โหลดไอ้นี่หน่อยดิ
อ่าหลังไมค์แจ้
หลังไม้หลังไม้หลังไม้
อ๋อค่ะ
หรือว่าเขาจะหยุดอัดไปหาให้ก่อนก็ได้นะ
หกนาที อะไรจะเปิดค้างไว้ทำไม
หยุดอัดก่อน
อะไร
หยุดปัดหยุดอัดไปหาให้
โอเค
น้องจูดี้
จะยี่สิบนาทีแล้วนะคะ
บีมบีมหยุดอัดก่อน
เราจะอ่านแค่ยี่สิบนาทีต่อคลิปนะคะเพื่อเป็นการรวดเร็วและคาดว่ามันจะโดนตัดต่อไปเรื่อยๆ
รวดเร็วทันใจ
โอ้ผ่านยี่สิบห้าแล้วเหรอ
ใช้ไรยิ่งกว่าเดิม
อะไรยิ่งกว่าเดิมถูกต้อง
อะไรทำเลย
ใหญ่
โอเคเลิกอัดกันหมดแล้วใช่ไหม
ใครไม่ได้อ่านใครไม่ได้เลิก
ฮะ ฮะงงใจเหรอ
บีมเสร็จยัง
จ๊ะ
พวกคุณไม่ได้อัดกันแล้วใช่ไหม
บีมอัดเสร็จ
เอออัดอยู่
ยังไม่ได้เขายังไม่อยู่หรอกเขายังอ่านอยู่เลยเขาจะให้ครบยี่สิบนาทีก่อน
อ้าว
อาจจะ
แล้วไม่บอกหนู
เนิบ
โทษโทษโทษ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็เห็นเงียบไปตั้งนาน
คลิปแรก แรก
เออขุดหินนี้ไปสร้างบ้านน่าจะสวย ขุดไปเยอะ
เขาขุดถ่านเนี่ยเขาขี้เกียจขุดแล้วเขาไปตัดไม้ดีกว่า
อืม
ต่อไปมายันการจะทำการสร้างบ้านอาสาสวยงามฟรุ้งฟริ้งนะคะ
ๆหรือว่าเราสร้าง เอ๋
ก็สร้างคนละหลังดิหลังใครหลังมัน
คนละหลังเลยเหรอ ตอนนี้อยู่รวมกันไปก่อนได้ไหม
ใช่หลังใครหลังมัน ก็บ้านใต้ดินไงบ้านหลวง
อืม ขอบคุณ
ทุกคนอย่ามองมายตาด้วยสายตาอย่างนั้น
ผมนี่อึ้งไปเลยนะฮะ
ทุกคนอย่ามองมายตาด้วยสายตาอย่างนั้นทุกคนมองมายตาด้วยสายตาที่แบบ
มุงมิงอ่ะ
เรายังไง พรุ่งนี้ใครไปสอบบ้าง ไม่อยากไป
เขา
เขาไม่อยากไปเขาขี้เกียจ
เอ๊ะดีนะเราไม่ได้
ดูดิเธออย่า teleport ส
เฮ้ย อย่าทีพีเซโอ้ย
ิ
จะเป็นลม
อันนี้แน่ survival นะจูดี้
เอา โอ พี ออกได้ไหม ผมไม่ไหวแล้ว
เอาออกยังไงอ่ะ
อ่ะเหรอเราเป็น survivor อยู่นะ
ไม่ไม่ไม่ถ้ากดโอพีอยู่ก็ใช้สูตรได้หมด
ห้ามทีพีห้ามเกมรู้ห้าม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 
อืม
ใช้ได้ก็แค่เราเพราะเราเป็นหัวเซิร์ฟ
เดี๋ยวค่อยตัดแล้วกัน
เรา teleport คน ตามจริงเขาไม่จะไม่ใช้ถ้าเกิดไม่จำเป็นอ่ะแบบ teleport คนเลยเขาจะไม่ใช้นะหรือเด็กถ้าเกิดเขาจะใช้ก็ teleport คน
สร้างบ้านเลยไหม
อย่า
เขาจะไม่ได้ teleport บ้านเขาจะไม่ได้
รีบจังเธอ
teleport น้องเข้ามาเลยอ่ะ
ตัดไม้ให้เยอะๆก่อนสิเธอ
น้องไม่สงสัยแม่บีมัน
วันนี้แค่อ่านอ่านเขียน
เออ part แรก
โอ
เฟิร์นไม่ต้อ้งอัดก่อนก็ได้นะ
ก็ สิบแปดนาทีกว่าๆแล้วนะคะก็ขออัดคลิปสุดแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะก็ เก่ง
อ่ะเขารอครบยี่สิบอ่ะ อีกนิดนึง
เขารอเขายี่สิบดีกว่า ทุกคนคงจะเบื่อความโลเลของของบีมนะคะ
โอเค จะตัดแล้วนะ
ถ้าเกิดท่านอยากติดตามแบบอื่นที่ไม่ใช่คลิปแคสเกม ก็ติดตามได้ในคลิปติดนะคะ ก็ บอกไปหลายเราแล้ว ก็มีอะไรก็ติชมได้นะคะ ไม่ต้องคิดว่าหนูจะหยิ่งนะหนูไม่หยิ่งนะเวลาเรียกว่าพี่ด้วย
อืม
เราอายุน้อยกว่าเรารู้มั่นใจแล้วก็เจน
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกด favorite แล้วอย่าลืมคอมเมนต์
เฮ้ยจบแล้วเหรอ
ชัน
บาบา
รอ
ไฮโอ
บาบา สลังเฮโยทุกคนจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
เดี๋ยวเขาไม่กลับบ้าน